สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมในช่องนู๋นิปุณณ์พาโชคพารวยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น FC เก่าหรือว่า FC ใหม่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มอบให้นะคะ คลิปนี้นะคะก็มีแนวทางฮานอยสูตร1เม็ดเดียวนะคะ ของวันที่ 16 เดือน 8 2564 มาแบ่งปันค่ะ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะคะ ฟังคำเตือนก่อนจ้า คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดชมเพื่อความบันเทิง แนวทางตัวเลขก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ปะปนกันไปค่ะ เป็นเรื่องปกตินะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังทุกครั้งค่ะ เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ มาดูผลของเมื่อวานกันก่อนนะคะเพื่อนๆเมื่อวานนะคะแอดให้เด่น 3 กับ 2 นะคะ ตัวรองก็จะเป็น 9 กับ 1 วิ่งรูดนะคะ 3 น้อยนะคะ พิเศษออก 750 นะคะ ตารางกำลังวันนะคะ มี 5 มี 0 นะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ เข้าชุดกันนะคะ 05 ตัวกลับค่ะ 55 ล่างนะคะ ตารางกำลังวันมี 5 นะคะ ตัวเจาะหลุดนะคะ ปกติ 497 ตารางกำลังวันนะคะ มี 4 มี 9 ค่ะ ส่วนตัวเจาะหลุดนะคะ 99 นี้ก็หลุดค่ะ เข้าเฉพาะชุดรองนะคะ วิ่งรูดนะคะ 9 ค่ะ VIP 405 405 ตารางกำลังวันมี 4 มี 0 มี 5 นะคะ ส่วน 3 ตัวของเรานะคะ ให้ 804 ค่ะเพื่อนๆ ส่วนตัวเจาะนะคะ เข้าตัวกันนะคะ มา 2 รอบเลยค่ะ 0550 นะคะ 23 ตารางกำลังวันมี 3 นะคะ เข้าชุดเด่นวิ่งรูด 2 กับ 3 นะคะ แล้วก็เข้าตัวเจาะตัวที่เน้นให้นะคะ 3 2 ตัวกลับค่ะ สรุปนะคะเมื่อวานเข้าพิเศษบนนะคะ แล้วก็ VIP เข้าบนเข้าล่างนะคะ ก็ยินดีกับผู้ที่โชคดีด้วยนะคะ มาตามต่อของวันที่ 16 กันเลยจ้า แนวทางฮานอยสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ ของวันที่ 16 เดือน 8 2564 นะคะ มัดรวม 3 นอย วันนี้แอดลืมวางตารางกำลังวันให้ค่ะเพื่อนๆจะต้องขอโทษขออภัยนะคะ ชุดเด่นนะคะ วันนี้ให้เด่น7นะคะ ตัวรองก็จะเป็น3กับ4วิ่งรูดนะคะ3ตัวนะคะ ก็จะมี840 937 395นะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ เม็ดเดียวของเราวันนี้ให้70 71 72 73 74 75 76 77 78 79นะคะ ชุดกันนะคะ ก็จะมี 40 80 82 87 34 36 45 63นะคะ แล้วก็46กับ42นะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้ค่ะ ไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ เลือกตัวที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ ไม่ต้องตามทุกตัวนะคะ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ได้ทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ